นโยบาย One Big Beautiful Bill นะครับได้ผ่านวุฒิสภาเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ผลกระทบของนโยบายนี้ก็คืออาจจะทำให้หนี้สาธารณะของสหรัฐเนี่ยพุ่งขึ้นสูงไปอีก 3-4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับพอหนี้สูงขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้bond yield เนี่ยมีค่าสูงขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งจะทำให้คนเนี่ยอาจจะกลับไปลงทุนใน bond yield มากขึ้นเพราะรับผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับ ตัวหุ้น tech ของเรานะครับที่เราลงทุนกันอยู่เนี่ยก็อาจจะรับผลกระทบนะครับ อาจจะเกิดการ segment rotation นะครับไปลงทุนในกลุ่มธุรกิจอื่นนะครับที่รับผลกระทบ ในมุมของนโยบายนะครับ ก็นโยบายนี้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือตัดภาษีบุคคลนะครับ ครอบครัวนะครับ ก็บุคคลทั่วไปก็จะรับผลกระทบแหละก็คือดีขึ้นนะครับ แต่ว่าตัดเครดิตพลังงานสะอาดนะครับหุ้นกลุ่มพลังงานสะอาดนะครับเทสลาก็เลยติดลบไปตามๆกันนะครับ แล้วก็มีตัดงบในส่วนของ Medicaid อีกนะครับ ก็คือ Healthcare กับกลุ่มโรงพยาบาลก็รับผลกระทบแน่นอนนะครับ จากเรื่องนี้นะครับ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปแหละว่าภาษี tariff ที่จะต้องประกาศภายในเดือนตุลาเนี่ยกับหลายๆประเทศเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ จะมีผลกับตลาดให้ดัน all time high ขึ้นไปอีกนะครับ หรือว่ากลับมา ย่อนิดนึงนะครับ แล้วก็ไป new all time high ต่อไปนั่นเอง